สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่ จ้า
สวัสดีค่ะ โอ้ย สวัสดีค่ะ จ้า กำลังสิย่างขึ้นบ้านนั่น บ้านคุณบิ๊ก ทำไมมืดจังเลยคะ <laughs> สต็อปดีกว่า เอาใหม่ เอาใหม่
ตะตันยัน ตะตันยัน ตะตันยัน
คืออะไร
พองานมาเต้นน้ำบ่
ว่าคือจะได้อันไปจะไปอยู่ไหม อย่าชื่อขึ้นมา
โอ้ย
ตะตันยัน ตะตันยัน
เอาเต้นเต้น เสียงอัน เสียงอัน
โอ้ย
เสียงอะไร เสียงอะไร หมา เห่าเห่า เห่าเห่า
ผมรู้สึกเจ็บไปข้างหลังเนี่ยคือว่าจริงวะ
เอาเต้นให้แม่ บัดจับกล้องแล้วบัดเต้นได้บัดนี้ เอาเร็วๆ ตะดิงนองอีน้อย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 
เอ๊ะ เอา
โอ้ย
ตอนอีตะอะตอนยอน อีตะอะตอนยอน เด้อนางเด้อกะเด้อ เด้อนางเด้อ
เออ เจ้าขวด เอาขวด บ่เอาขวดในอันนี้
น่ะ นั่นน่ะ ไปสร้างหลาย ดึง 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 ดึง
โอ้ย
ดึง ดึง
ยัง
คุณน่ะ
นาริตา นาริตา
น้ำตาลเนี่ย
น้ำตาล น้ำตาลอารมณ์บ่ดี อย่าไปคุยนำเด้ วันนี้นะ น้ำตาล เอ้ย พี่น้ำตาลอารมณ์ไม่ดี ตาติงน้อยน้อยน้อย โอ้ย ย่านความมกขมำ เอ้ย เก็บ
ตอนอีตะอะตอนยอน อีตะอะตอนยอน
<laughs>
เอาแม็กไม่ถ่ายรูปกับดาราเหรอ เห็นว่าอาจารย์ถ่ายแล้วเหรอ ป้าด เอาไปอ้างได้บัดนี้
แต่ได้ถ่ายกับ
นาริตะ เฮเมเล
นมมันเบิดขวดหนึ่ง
เยเยเย
เอานมขวดหนึ่งแช่เย็นไว้ก่อนได้ไหม เปล่า ส่งขวด ขวดนี้มันเต็มอยู่เนาะ
ระวัง ระวังไปชน
แช่ไว้ก่อน ยังไง
ยิ้มหวานนะจ๊ะ ลูกชี่
ยิ้มมาเลย
ยิ้มหวานดิ
มีสองจอ
โอ้ มาเลยกึกกึย มาเลยกึกกึย เพียง เอ้า ไปเลย โอ้ มาเลยกึกกึย มาเลยกึกกึย เพียง
โอ้ย โอ้ย ได้อะ
ไหน ไหน
คนสวย
ไหน เอาอะไรให้พี่แม็ก
ป๊าด แม็กสูงข้างนอก
เอาหนูให้แม็ก
วัน ทู ทรี
นาริตะ
ได้อะ โอ้ย
ให้อะไรพี่แม็กคะ ให้อะไรพี่แม็กคะ
โอ้ย
ตึง เย้ มันพุ่ง
เราดูหัวแม่ เอ้ย ตบมือหน่อย กวักมือ
กวักมืออย่างนี้ อย่างมันกวักคือแต่มือน่ะ เอ้ย ไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย เจ๊เจ้าบ้าน
ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไร ทำอะไร
ทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรคะ
ปวดหัว ปวดหัว เป็นไร ไม่เห็นอีหยังสารพัด
ไหนแม็กอยู่ไหน ไหนแม็กอยู่ไหน
โบ้ย เสียง ลูกคุณหมอ เอาแม็ก แม็กลองขออุ้มดิ ขออุ้มทำท่า
เร็ว พี่อุ้มหน่อยเร็ว เร็ว
เอา โอ้ย ยัดเยียดเลย เอ้ย ยังอยากอายอยู่
ยังให้จับอยู่ บ่ซั่นไห้แล้ว บ่ย่านคือตะกี้ ตะกี้ไห้เด้ คันบ่ให้จับ
ไปบ่ เที่ยวไหม จะเที่ยวไหม
โอ้ย ลองท่ายางเที่ยวยังเว้นยังติดแล้ว
เนี่ย
นั่นแหละ
ใครรักแม่ยกมือขึ้น
นางคอมออยู่บ้านนะ
คือเสงี่ยมแท้ละบัดนี้ เอ้ย คือเสงี่ยมแท้ละ คือกุลสตรีแท้ ฮะ
ใครรักแม่ยกมือขึ้น ใครรักแม่ยกมือขึ้น
นั่งคอมอยังอยู่บ้านนะ จ้า
จ๋า เพียง
อุ้ย
จ๋า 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 เออ มาเลยติดตีแล้ว
เป็นอิหยังคือมักเฮ็ดจังซี่ ได้มาแต่ไส
เฮ็ดเอง บ่ได้สอนเด้อันนี้ เฮ็ดเอง เริ่มเฮ็ดเป็นตอนนั้นเพิ่นอยากออกข้างนอก เพิ่นบ่ยอมอยู่ในบ้าน เพิ่นสิออกข้างนอกนะ
เอาโทรศัพท์ไผนี่
คือผู้เฒ่า
เกือบทับนะ นางกวัก
ผู้เฒ่าเลย
นางกวัก
ไปตานิ้วนะ ฝ่ามือเลย
เอาฟ้าสิย่างลงไปหาลูกพยาบาลว่านำมาแม่ว่าซั่นลืมข้าวเบรกเลย
นั่นแหละสุดท้ายของ
ไม่แม่
คน6,000 7,000แล้ว
ปล่อยปล่อย
เห็นงานเบิดมือเบิดคืนบ่ พ่อคุณน่ะทำงานทั้งวันทั้งคืนพ่อคุณน่ะ ป้าป้าคุณน่ะ ป้าป้าคุณน่ะกลางคืนก็ทำงานเหรอฮะ
ก็คือทำงานนอนบ่จมพร้อม
ขอบคุณค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
ตาตันยันตาตันยันตาตันยัน
อะไร
พองานมาเต้นน้ำบ่
มักว่าคือจะได้อันไปจะไปอยู่นะ อย่าชื่อขึ้น
โอ้ย
ตาตันยันตาตันยัน
เอาเต้นเต้น เสียงอันเสียงอัน
โอ้ย
เสียงอะไร เสียงอะไร
ว่าทำไมเขียนของเรียนออมยัน
หมา เห่าเห่า เห่าเห่า
ผมรู้คือเป็ดข้างหลังนี่คือว่าจริงวะ
เอาเต้นให้แม่ บัดจับกล้องแล้วบัดเต้นได้บัดนี้เอาเร็วๆตาดิงนองอีน้อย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 
เอ๊ะ อ้าว
โอ้ย <laughs>
ตอนอีตาอะตอนยันอีตาอะตอนยันเด้อนางเด้อกะเด้อเด้อนางเด้อ
เออเจ้าขวดเอาขวด บ่เอาขวดในอัน
ผัดปี
น่านั่นน่ะ ก็สร้างหลาย ดึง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 
โอ้ย
ดึงดึง
อย่าง
คุณน่ะ
นาริตา นาริตา
น้ำตาลเนี่ย
น้ำตาล น้ำตาลอารมณ์บ่ดีอย่าไปคุยนำเด้วันนี้ นะน้ำตาลเอ้ยพี่น้ำตาลอารมณ์ไม่ดี ตาติงน้อยน้อยน้อยโอ้ยยัน ความมกคำเอ้ยเก็บ
ตอนอีตาอะตอนยันอีตาอะตอนยัน
เอาแม็กไม่ถ่ายรูปกับดาราเหรอ เห็นว่า
ถ่ายแล้ว
อาจารย์ถ่ายแล้วเหรอ ป้าด เอาไปอ้างได้บัดนี้
ตรงนั้นไปแต่ได้ถ่ายกับน้องไป
นาริตะ เฮเมเล
นมมันเบิดขวดหนึ่ง
เยเยเย
เอานมขวดหนึ่งแช่เย็นไว้ก่อนได้ไหม เปล่า ส่งขวด ขวดนี้มันเต็มอยู่เนาะ
ระวัง ระวังไปชน
แช่ไว้ก่อน
ยิ้มหวานเลยจ้า ลูกชี่
ยิ้มมาเลย
ยิ้มหวานดิ
สองจอ
โอ้ มาเลยกึกกึย มาเลยกึกกึย เพียง
เอ้า
ไปเลย โอ้ มาเลยกึกกึย มาเลยกึกกึย เพียง
โอ้ย โอ้ย ได้อะ
ไหน ไหน
คนสวย
ไหนเอาอะไรให้พี่แม็ก
ป้าด แม็กสูงข้างนอก
เอาหนมให้แม็กไหม
วัน ทู ทรี
นาริตะ
ได้อะ โอ้ย
ให้อะไรพี่แม็กคะ ให้อะไรพี่แม็กคะ
โอ้ย
ตึง เย้ มังปุ้ง
เราดูสิหัวแม่ เอ้
ตบมือหน่อย กวักมือ
กวักมืออย่างนี้ กวักมือ มันกวักคือแต่มือน่ะ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เสียใจวัน
ทำอะไร
ทำอะไร ทำอะไร
ทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรคะ
ปวดหัว ปวดหัว
เป็นไร ไม่เห็นอีหยังสารพัด
ตันอีตะอะตันยันตะอะตัน
ไหนแม็กอยู่ไหน ไหนแม็กอยู่ไหน
ยันตะอะตันยัน
โบยเสียง ลูกคุณหมอ เอาแม็ก แม็กลองขออุ้มดิ ขออุ้มทำท่า
เร็ว พี่อุ้มหน่อยเร็ว เร็ว
เอา โอ้ย ยัดเยียดเลย เอ้ย ยังอยากอายอยู่
ยังให้จับอยู่ บ่ซั่นไห้แล้ว บ่ย่านคือตะกี้ ตะกี้ไห้เด้ คันบ่ให้จับ
โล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 
ไปบ่ เที่ยวไหม จะเที่ยวไหม
โอ้ย ลองพายางเที่ยวยังเว้นยังติดแล้ว
เนี่ย
นั่นล่ะ
ใครรักแม่ยกมือขึ้น
นางคอมออยู่บ้านนะ
คือเสงี่ยมแท้ละบาดนี้ เอ้ย คือเสงี่ยมแท้ละ คือกุลสตรีแท้ ฮะ
ใครรักแม่ยกมือขึ้น ใครรักแม่ยกมือขึ้น
นั่งคอมอยังอยู่หั่น
เออ มันคือ
จ้า
จ๋า
เพียง
อุ้ย
จ๋า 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 จ๋า
เออ มาเลยติดตีแล้ว
เป็นอิหยังคือมักเฮ็ดจังซี่ ได้มาแต่ไส
เฮ็ดเอง บ่ได้สอนเด้อันนี้ เฮ็ดเอง เริ่มเฮ็ดเป็นตอนนั้นเพิ่นอยากออกข้างนอก เพิ่นบ่ยอมอยู่ในบ้าน เพิ่นสิออกข้างนอกนะ
เอาโทรศัพท์ไผนี่
คือผู้เฒ่า
เกือบทับนะ นางกวัก
ผู้เฒ่าเลย
นางกวัก
ไปตานิ้วนะ ฝ่ามือเลย
เอาฟ้าสิย่างลงไปหาลูกพยาบาลว่านำมาแม่ว่าซั่นลืมข้าวเบรกเลย
นั่นแหละสุดท้ายของ
อะไรแม่
คน6,000 7,000แล้ว
ปล่อยปวด
เห็นงานเบิดมือเบิดคืนบ่ พ่อคุณน่ะทำงานทั้งวันทั้งคืนพ่อคุณน่ะ ป้าป้าคุณน่ะ ป้าป้าคุณน่ะกลางคืนก็ทำงานเหรอฮะ
ก็คือทำงานนอนบ่จมพร้อม
ขอบคุณค่ะ